ครับ มาทำบุญกันครับผม บรรยากาศที่วัดนะครับ มาทำบุญกันครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห การเข้าวัดเยอะแยะครับ ทำบุญสืบชะตาวัดครับ คนเยอะมากครับผม อากาศก็ดีนะครับ ดูร่มรื่น ไม่ต้องเข้าวาครับ จะได้บุญนะ บรรยากาศวัดวาอารามนะครับผม ในเมืองเชียงใหม่นะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ เราก็เข้าวัดเข้าวาทำบุญนะครับ จะได้บุญกับเขาบ้างนะครับผม ไม่ใช่นะครับ วัดวาอารามครับ เราต้องหัดทำบุญบ้างครับ เป็นชาวพุทธนะครับ ต้องทำบุญทำกุศลบ้างครับ เอากุศลไว้ชาติหน้าครับ กุศลผลบุญชาติหน้าจะได้เกิดมาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทำบุญบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง ผมดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ทำบุญกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันจันทร์ เออ ไม่ใช่ครับ วันนี้วันอังคารที่ 18 เม.ย. 66 นะครับผม ทำบุญกันบ้างครับ มาทำบุญทำทานกันนะครับผม โอเคครับ ขอเชิญชวน FC ทุกท่านมาร่วมกันทำบุญนะครับผม สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองบ้างนะครับ โอเคครับ คลิปสั้นๆ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอให้ผลบุญส่งให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีๆ ทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญครับผม